เอาหม้อไฟดีกว่า อุ้ย ผมขอยืนยันให้กับคุณ สุมณีวี่หวีครับ
ลุ้นจะตายอยู่แล้ว
ผมบอกเลยนะว่าตานี้ม่วงชมพูเพื่อนรัก
ก็เมื่อกี้พี่กิตเป็นคนบอกเองว่าพี่กิตแบบอึกอัก ผมไม่ได้เป็นครับผมอยู่ในกล้องวงจรปิด
ใช่
แจงก็เป็นแล้วครับผม
ไม่จะไม่ได้เป็นไอ้ปางยืนยันให้ฉันได้
พี่แจงไม่ได้เป็น
ไม่ไอ้ปางช่วยด้วย
<laughs>
อยากเป็นน่ะ อี
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
โอเคครับ ตอนนี้ไว้ใจปาไปแก่ปาดีกว่า เอ้าไอ้ปาอยู่ไหนอะ เฮ้ยเรามีห้องนี้นี่นะเรามีจรวดห้องนี้นี่ โอเคเรียบร้อย เขาปิดไฟ เขาปิดไฟ ใครปิดไฟอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นเงาใครก็ไม่รู้อ่ะไอ้ทัศน์ โอ้ยตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย ฉันมีเติมน้ำมันฉันมีเติมน้ำมันตรงนี้ จืด ลอยปางก่อน มี quest ห้องไฟนะเนี่ย เอาหม้อไฟดีกว่า อุ้ย
อะไร
อะไรขึ้น
อะไรอ่ะ
สีน้ำเงินเป็นคนปาด
ผมจะไปปาดต่อหน้าคุณทำมะเขืออะไรเรา ผมโดนมัน
คุณเล่น มุกเดียวกับเจหรือเปล่าเล่นมุกหรือเปล่า
มุกอะไร
มุกนี้ใช้กันบ่อยนะ
ผมขอยืนยันให้กับคุณ สุมณีวี่หวีครับ
ลุ้นจะตายอยู่แล้ว
เพราะว่าผมอยู่กับน้องปาแล้วน้องปาขยับตลอดเวลา
อืม
เห็นปลา
ผมขอยืนยันให้กับตัวเองว่าผมอยู่กล้องวงจรปิดครับ
หยุดนิ่งบ้างเพราะว่าหนูต้องดูแผนที่
eva
แต่หนูคิดว่าพี่กิตอะไม่น่าเป็น เพราะว่าถ้าพี่กิตเป็นอะจะไปปาดต่อหน้าคนอื่นทำไมไม่ใช่เจ
หรือเป็นพี่แป้ง
ไม่พี่อยู่ห้องกล้องวงจรปิด
เอาแล้วพี่รู้ได้ไงว่าพี่กิตไม่เป็นอ่ะ
เออเอาก็เมื่อกี้พี่กิตเป็นคนบอกเองว่าพี่กิตแบบอึกอักผมไม่ได้เป็นครับผมอยู่ในกล้องวงจรปิดแล้วผมรู้ว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างครับ
หนูสคริปต์ให้อ่ะ
โอ้โห
แต่เมื่อกี้
กำลังจะทำ quest รูดบัตรเลยทำไมเอ้าทำไมกูรูดบัตรไม่ได้วะ
ผมบอกเลยนะว่าตานี้ม่วงชมพูเพื่อนรัก
โอเค
เมื่อกี้ผมเห็นสีเขียวอ่อนนะครับแบบว่าไม่รู้ยื
ลิ้นเป็นไรก่อนนะลิ้นเนี่ยลิ้นเป็นไร
มีคนโหวตพี่แป้งด้วยอ่ะพี่แป้งไม่ได้เป็นชัวร์เนี้ยพี่แป้งไม่ได้เป็นไร
เห็นไหมพี่บอกแล้วพี่บอกแล้ว
เจ๊โหวตตัวเองหรือเปล่า
มีคนนัวแน่นอน
ถามจริงๆเจ๊โหวตตัวเองหรือเปล่า
ใครจะโหวตตัวเองเดี๋ยวกลัวโดนออกเข้าใจปะ
เสียงนะ
เออมันหวาดเสียว
ใครวะเราจะวิ่งมาทำ quest ทางด้านนี้นะครับผมจืด <laughs>
อะไรอ่ะ
ไวไป
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รีบ report ทำไม
อะไรอ่ะ
ผมตกใจครับ ผมก็เลยรีบ report แต่ตอนนั้นผม
ผมจะบอกก่อนว่าผมกับชาโม่ไม่เป็นแน่นอนเพราะผมต่อจากชาโม่ในการสแกน
แจงกับปางก็ไม่เป็นแน่นอนครับ
ใช่แจงก็เป็นแล้วครับผม
ไม่แจงไม่ได้เป็นไอ้ปางยืนยันให้ฉันได้
พี่แจงไม่ได้เป็น
ไม่ไอ้ปางช่วยด้วย
ต่อคิวจากผมแล้วก็ชาโม่ผมต่อคิวจากชาโม่
คุณไม่รู้แล้วว่า
ไอ้ปางไม่ใช่ครับผมเพิ่งวิ่งมากับไอ้ปางทุกคน
เราอะ
ผมเห็นพี่ชาโม่อยู่ใกล้พี่โซ
ใช้เครื่องสแกนเดียวกัน
แต่ผมเห็นพี่ชาโม่พี่ชาโม่อยู่ใกล้พี่โซครับพี่ชาโม่อยู่ใกล้พี่โซ
สแกนนั่นเหมือนกัน
เจวิ่งมากับปาง
แล้วจะไม่ได้ใช้เครื่องสแกน
เดี๋ยวดิ
แต่หนูก็เคยใช้
เดี๋ยวดิคือมัน
แต่ผมก็สงสัย
แจงวิ่งมากับปางสองคนใช่ไหมแล้วอยู่ดีมันมี flashbang ตรงกองนั้นเลย แล้วแจงเห็นพี่ชาโม่อยู่ใกล้พี่โซที่สุดแจงสงสัยพี่ชาโม่ครับไอ้ปางช่วยพี่ด้วยพี่ไม่ได้ทำแกก็เห็น
ผมสงสัยแจงกับพี่ป๊อปนะ
ไม่ใช่
เลย
แจงว่าพี่โมท
ำแต่ว่าแฟลชแรงไม่
พี่แป้งเชื่อแจงพี่โมเป็นจริงๆแจงไม่ได้อยู่ใกล้
เอา
ใครทั้งนั้นผมไม่เชื่อใครนะผมขอเชื่อตัวเองครับ
ไอ้ปาง
หนูเชื่อพี่ก็ได้
ไอ้ปางยังไม่ได้เป็นนะ
ฆาตกรนัวจุ๊บแจงด้วย
เราต้องจับดูพี่ป๊อปนะครับเมื่อกี้ผมเห็นแจงในมือพี่ป๊อปสองคน
จากไปพร้อมหัวใจ
ฉันไม่ได้เป็นแม่งเย
เฮ้ย
นี่ไงชาโม่เป็นจริง
อยู่ดีๆพี่โมก็ตายอ่ะ
โอ้ทำไมอ่ะ
ศพพี่โมอยู่ในห้องไอห้องไฟครับผมตรงท่อเลย
ๆเอ้า
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วหนูอยู่กับพี่ป๊อป
ผมเดินผ่านใครข้างบนตรงห้องหน้าห้องพยาบาลวะ
หนูไปทำยาอยู่ในห้องพยาบาลหนูรอ59วิ
อ๋อโอเค
thuchy เจอใครที่น่าสงสัยมากกว่านั้น
ผมก็ไปเอายานะ
ผมจำสีไม่ได้แต่ผมรู้สึกว่า เหมือนแวบๆก่อนที่ผมจะเดินไปห้องนั้นตอนไฟมันดับใช่ไหม
ครับ
มันจะเป็นสีม่วงหรือสีเขียวนี่แหละ
ไม่ใช่แล้วหนูอยู่กับพี่ป๊อป
ยังไม่แวะไปห้องไฟนะ
ไอ้ตางอะอยู่กับผม
ตอนเนี้ยหนูอ่ะอยู่กับพี่กิตตอนที่ไปห้องพยาบาลแต่ว่าหนูอาจจะแวบออกมาก่อนนิดหน่อย
ไปสแกนตัวต่อ
แล้วพี่
พี่กิตสแกนแน่นอน100%คนดี
ไม้ พี่ไม้อยู่ไหนล่ะครับ
ห้องพยาบาลไงไปเอาหลอดยา
นั่นแหละอย่ามาเล่นกับไฟนะ
แล้วพี่ไมค์เจอพี่กิตหรือเปล่า
อ๋อแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
ไม่เห็นนะ
ห้องแป๊บหนึ่งนะทุกคนห้องไฟกับท่อห้องพยาบาลอยู่ใกล้กัน
อ่าใช่มันสามารถเราแวบไปด้วยกันได้
มันสามารถมุดได้
แต่ว่าคนนั้นก็คือนาซาคนดี
เอ้าอะไรอ่ะ
อ๋อฮะ
อะไรอ่ะผมออกมาจากห้องนั้นแล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋อพี่ไม้เหรอพี่ไม้
เอ้
อะไรวะ
ย
ไอ้มั่วแล้วนะ
พี่ไม้ครับผมจัดไปครับสาม
พี่แน่ใจนะ
เฮ้ยทำไมเหรอเฮ้ยใช่เห
สอง
เฮ้ยแต่ก็ไม่
รอ
พี่แน่ใจนะพี่
แน่
แน่ใจครับ
ไม่แน่พี่ไม้อาจเป็นก็ได้เพราะว่าพี่ไม้ไม่ได้อยู่กับใครเลยไม่มีใครพูดให้พี่ไม้เลย
ผม skip ผม skip ผมไม่รู้
ผมเห็นพี่
ออกไปเลย
ผมเห็นพี่ไม้
ลาก่อน
ผมเห็นพี่ไม้เดินผ่านผม
คน
แบบดุดันอุ้ย
เดี๋ยวจบก็รู้
โอ้ ฆาตกรแบบ รวดเร็วนะเนี่ยใครวะ นี่รู้สึกยังไม่ได้โหวตฆาตกรออกเลยมั้ง อ้าว
โอ้โหต่อหน้าต่อตาเลยแป้ง
แป้งอะไร
แป้ง
ว้าว
ฆาตกรต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
<laughs>
ทำไมทำแบบนี้อะฆาตกร
เกิน
โอ
ไอ้ป
ไป
้
าง
หนูจะพูดคำเดียวว่าแฟดแรงไม่เกรงใจใคร
ไอ้ปาง
เฮ้ยไอ้ปาง
แกมันใช้ความเชื่อใจของฉัน มาทำร้าย
ฉันว่าแล้วว่าปางต้องเป็นแน่ๆเลยแต่อีกคนนึงไม่คิดว่าพี่ป๊อปจะเป็นน่ะ
เจ้าหญิงมาก ใช่
ใครเป็น flashbang นะ
ผมบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวก็รู้
ก็หนูเอง หนูเองแหละแฟดแรงไม่เกรงใจใครอะ
เลวมาก
แต่ตาดีไหมล่ะ
เร็วมาก
แล้วกันได้มากับจุ๊บแจงพร้อมกัน
แกปลอมมากแกร้องไห้ด้วยความ
แกคือคนเลว แล้วประเด็นคือเมื่อกี้
ว่านะ
ปลอม
ฉันเห็นเต็มๆเลยนะว่าในห้องนั้นมีอยู่5คนและใน5คนนั้นอยู่ดีๆก็มีคนเพรียบหายไป ฟิว
ผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าคุณอย่าเชื่อ thuchy ให้มันมากนะ
หนูเชื่อพี่ทัศน์สุดหัวใจ
โอเคผมไม่เคยเชื่อ
คือ
thuchy อยู่แล้วครับ